Good afternoon, student. How are you? I'm fine. Sit down, please. ครับอ่าวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการอ่านนะครับอ่ากับตัวอักษรที่เป็นสีนะครับอ่าใช้แทนสัญลักษณ์นะครับอ่าวันนี้การอ่านของเรานะครับจะเป็นเทคนิคการอ่านนะครับในภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วยตัว y นะครับอ่าจริงๆตัว y ตัว y ออกเสียงว่าไงครับ y อะไรนะ y เยอะใช่ไหม y เยอะได้ตัวอะไรมีตัวอะไรซ่อนอยู่
ยอยักษ์
ยอยักษ์ซ่อนอยู่นะเราเรียนตัวอักษรนะว่าตัวอะไรออกเสียงเป็นตัวอะไรใช่ไหมลูกอ่ะคราวนี้ตัว y เนี่ยนอกจากเป็นเยอะเป็นยอยักษ์ได้แล้วเนี่ยก็ยังเป็นสระได้ด้วยนะ
ยา
นะครับอ่าตัว y เนี่ยนะครูเคยเล่าให้ฟังแล้วนะตัว y เนี่ยมันเป็นตัวที่เขินใช่ไหมอ่าไม่ค่อยอยากเจอหน้าใครเป็นตัวที่ขี้อายใช่ไหมลูก
สี่
อ่าวันนี้ตัว y นะที่เราจะฝึกอ่านกันนะออกเสียงเป็นสระอีนะไหนลองพูดครับสระอีออกเสียงอีขี้อายโอเคนะตัว y เนี่ยวันนี้ออกเสียงเป็นสระอีนะเดี๋ยวเรามาลองอ่านกันดูนะอันดับที่หนึ่งบอกตัวอักษรก่อนนะอันดับที่สองจะผสมเสียงนะแล้วก็บอกความหมายของมันนะไปพร้อมกับรูปภาพโอเคนะครับอ่าวันนี้คำที่หนึ่งบอกชื่อตัวอักษรก่อนครูชี้ตัวไหนบอกตัวนั้นนะพร้อมแล้วไปอ่าครูขอแก้ตัวครูขอแก้ตัวนี้นะ S ใช่ไหมต้องมีเสียง S โอเคนะอีกทีนึงนะอ่าอีกทีนึงลูกบอกเสียงตัวอักษร S อ่าตัว U ตัวนี้ออกเสียงเป็นสระอะนะอะอย่างเงี้ยนะเซอะอะ one two three four I sun เน นี่ sunny sunny แปลว่าแดดจ้าแดดจ้าคือแดดมาแล้วจ้าใช่ไหมวันไหนที่แดดจ้าเราก็จะเรียกว่า sunny อ่าคำที่สองครับอ่า number two อ่าไปทีละตัวชี้ตัวไหนบอกตัวนั้น F อ่า F ออกเสียงว่าอะไรครับ F อะไรนะ F ได้ for fun ใช่ไหมอ่าตัว U เช่นเคยตัว U ออกเสียงเป็นสระอะนะคะอ่ะอ่าไปเลย F F I N fun เน E funny แปลว่าอ่าตัว Y ออกเสียงสระอีใช่ไหมวันนี้เนอะ E นี่ funny สนุกสนานอ่าคำต่อไปอ่า อ่าโอ้ yummy very good อ่ะดูดูที่ตัวอักษรก่อนลูกอ้าวไปเจอตัวเลย Y อ่า Y Y เยอะใช่ไหมนี่ Y ขึ้นต้น Y ลงท้ายเลย Y ขึ้นต้นนี่ก็เยอะใช่ไหมลูกเยอะตัว U เป็นสระอะเยอะอ่ะเดี๋ยวเรา yummy นะ ตัว Y ออกเสียงเป็นสระอีอ่ะพร้อมแล้วไปเลย one two three เยอะ M ยำเมอีนี่ร่วม yummy แปลว่าอร่อยนะเวลาเราไปกินข้าวกินขนมกินอะไรอร่อยแบบ yummy นะคะอ่าอ่าต่อไปโอ้โอเค mommy mommy ยืดตัวตรงขึ้นลูกเพชรยืดตัวตรงขึ้นนะอ้าวอ้าวไปทีละตัวเลย M อ่า M อะไรนะ M ไปเลยครับเมออาเมอมาต่อเมอมี่รวมมันเป็น มัมมี่นะตัว Y เสียงสระอีนะเมออีมี่มัมมี่อ้าวมัมมี่แปลว่าโอ้ศพพันผ้าคนสมัยก่อนนะยุคอียิปต์โบราณนะเขาคิดว่าคนตายเนี่ยถ้าเกิดว่าทำร่างกายไว้ให้สดตลอดเนี่ยอาจจะฟื้นกลับมาได้นะก็เลยเอาศพเนี่ยไปพันใส่ผ้านะในผ้าก็มียาที่เอาไว้รักษาร่างกายเวลาตายไปแล้วเนี่ยนะเนื้อหนังไม่เน่าเปื่อยนะเอาไปฝังเอาไปฝังไว้ในพีระมิดเอาไปฝังไว้นะปรากฏว่าฝังไว้ทุกวันนี้ก็ยังยังไม่ฟื้นเลยนะเรียกว่าศพพันผ้านะมัมมี่นะครับต่อไปอ้าวอ้าวตัวเปลี่ยนตัวนี้นะตัวสระตัวแรกสีแดงตัวที่หนึ่งตัว A ออกเสียงเป็นสระแอนะแม่เดอแอแบบนี้นะครับอ้าวตัว Y เสียงเป็นสระอีเหมือนเดิมอ้าวพร้อมแล้วบอกตัวอักษรก่อน D A D มากอ้าวเดอ A D D E D รวม Daddy Daddy แปลว่าพ่อ D E D Daddy พ่อนะครับต่อไป
No.
อ๋อทุกคนต้องเคยกินนะอ้าวบอกตัวอักษรก่อน D Y อ้าวไปเลยลูกครบ แคน D รวมกัน Candy ลูกกวาดลูกกวาก็คือลูกอะไร ลูกอมนะภาษาเขียนลูกกวาดนะลูกลูกอมนะแล้วแต่คนจะเรียกได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ Candy D E D ตัว Y ในสระอีนะครับต่อไปโอ้อ่านเราจะอ่านถึงแค่ตัวสีแดงนี้แล้วเราก็หยุดแล้วก็ค่อยอ่านสองตัวนี้นะเวลาผสมคำนะอ้าวพร้อมแล้วอ่านบอกตัวอักษรก่อน P อ่าอ่ะ P A R ผสมหนึ่งครั้ง T Y ผสมอีกหนึ่งครั้งนะอ้าว people ตัว A R ออกเสียงเป็นสระอาลูกแม่ A พ่อ อ่ะ P R แบบนี้นะ one two three P R R T E T รวมกัน party party แปลว่า
ปา
งานสังสรรค์งานสังสรรค์คืองานเลี้ยงใช่ไหมครับอ่างานเลี้ยงในโอกาสต่างๆเขาเรียกว่างานสังสรรค์ so ปาร์ตี้รู้จักงานปาร์ตี้ไหมเออเอางานปาร์ตี้นะครับ งานวัดใช่ไหมงานปาร์ตี้เออนะ
ปาร์ตี้วันเกิดปาร์ตี้เค้กปาร์ตี้แต่งงาน
อ่าปาร์ตี้วันเกิดปาร์ตี้งานบุญอะไรเนี่ยนะงานสังสรรค์นะลูกนะ
ปาร์ตี้งานศพ
อ่าปาร์ตี้งานศพไม่ใช่แล้วคนละอย่างแล้วนะนี่เป็นงานไว้อาลัยนะครับ
ปาร์ตี้
อ่าภาษาอังกฤษเรียกว่า party มาจาก P A R T Y นะเรียกว่าคนไทยออกเสียงว่าปาร์ตี้แต่มันคือ party อันเดียวกันนะงานสังสรรค์ต่อไปครับ
Yes,
โอ้
อ๋อ baby baby อ่ะบอกตัวอักษรก่อน
เด็กก็โต
B A B Y อ่ะตัว A ตัวนี้จะขยับมาออกเสียงเป็นสระ A นะแม่ A เบอร์ A นะ one two three เบอร์ A B เบอร์ B รวมกัน baby แปลว่า อ่าน้องตัวน้อยๆนะเด็กเพิ่งเกิดนะ baby ตัว baby นะจ๊ะอ่าต่อมา อ่าเวลาอ่านเวลาเราอ่านเนี่ยมันไม่มีตัวสีน้ำเงินใช่ไหมเราก็จะผสมแค่ L A ก่อนนะแล้วค่อยผสม D Y นะอ้าวบอกชื่อตัวอักษรหน่อยครับหนึ่งสองสาม L A D Y นะครับอ้าว L A ตัว L เสียงแม่เฮใช่ไหม L A แบบนี้อ้าว one two three L A เล D E D รวมกัน lady แปลว่าอะไรลูก lady lady นะ lady ผู้หญิงก็คือสุภาพสตรีนะ lady นะผู้หญิงอะ woman ใช่ไหมอ่าผู้หญิง lady ก็เป็นผู้หญิงอะแบบสุภาพสตรีนะครับเหมือนผู้ชายอะ man นะลูก man นะ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
สุภาพบุรุษ gentleman นะครับอย่างนี้นะครับอ้าวต่อไป
Go Body
อ้าวบอกชื่อตัวอักษรก่อน B
B O D I
ตัว O นี้ออกเสียงเป็นสระอานะ พ่อชูพาโลอ้าวเบอร์อาบาแบบนี้นะพร้อมแล้วไปเลย one two three เบอร์อาบาต่อไปเบอร์รวมกันบา แปลว่าร่างกาย
ร่างกาย
ร่างกายของฉัน my body my body ร่างกายของฉันนะอ่า body b o d y นะ
ร่างกาย
ตัว y เสียงสระ e the e d body นะครับ ต่อไป โอ้มีตัวสีเขียว มีตัวสีเขียวด้วยนะอ่าผสมแค่สองตัวนี้ก่อนนะ ตัวสีเขียวก็เป็นตัววัดนะ ไม่ออกเสียงนะ e y อ่าพร้อมแล้วบอกชื่อตัวอักษรพร้อมกัน
I
ฮะ e a หรือ a e
E
เอาใหม่หนึ่งสองสาม R E A D Y อ้าวออกเสียงติดตัวเร
เ
เร ต่อไป the E D รวมกัน ready ready แปลว่า Are you ready? Yes. Yes นะตอบ yes. Are you ready? Yes. Are you ready นะครับ อ้าว ตัว e ตัวนี้ออกเสียงเป็นสระ a นะ e เป๋ใช่ไหมลูก ตัว y เสียงเป็นสระ e วันนี้นะ ready ทำต่อไปเลย อ่า โอเค ตัวนี้ตัวอะไรครับ
ตัวเอง
ตัว N ตัว N ได้ตัวอะไรครับ N อะไร N หนึ่งนอนหนูนะ อยู่ตรงนี้นะ แล้วเราจะยืมตัว N อีกครั้งหนึ่งแล้วแบบนี้เขาเรียกว่าตัวยืมนะ ไม่เขียนสองครั้งแต่ยืมมาออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะอ่าบอกชื่อตัวอักษรให้ครบก่อน R A I N Y ตัวไหนไม่ออกเสียงครับ
ตัวไอ
ตัว I ไม่ออกเสียงเพราะมันเป็นสีเขียวนะอ้าวคราวนี้เวลาเรารวมเราจะรวม R A I N ก่อนนะอ่าแล้วก็ค่อยยืม N Y สะกดอีกครั้งหนึ่งนะอ้าวลองดูนะ ตัว A นี้ออกเสียงเป็นสระ A ใช่ไหมลูกแสดงว่ามันแม่เยนะพร้อมกันเร A one two three R A N เรยืมตัว N อีกครั้งหนึ่งเน E นี่รวมกันเป็น rainy แต่ว่าอ๋อ today is rainy วันนี้ฝนตกไหม ไม่ตกนะแสดงว่ามันคือวันนี้เออวันนี้แดดจ้าแดดจ้าภาษาอังกฤษว่าไง sunny อ่าวันนี้นะครับ เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วยตัว y ตัว y ออกเสียงเป็นสระ e ใช่ไหมเพราะว่าตัว y มันขี้อ่าอ่าวันนี้เจอตัว y อยู่ตรงท้ายนะ ออกเสียงเป็นสระ e ได้นะครับอ่า